ទៅជីវិតមានន័យសពេលប៉ុន្មានថ្ងៃទៅបើជីវិតត្រូវដកម៉ោងធ្វើការនឹងពេលគេងចេញទៅមនុស្សគ្រប់គ្នាស្ទុះស្ទាបំពេញបែងវងជំនួញដើម្បីចំណេញវេលាចុះហើយអ្វីបានជារូបខ្ញុំគ្មានមនុស្សត្រូវស្នេហ៍មិននឹងថាមានអ្នកណាគេផ្ដល់កម្លាំងចិត្តព្រមកាន់ដៃដើរលើផ្លូវជីវិតឆ្ពុងទៅពីភូមិពិននៃក្តីស្នេហ៍តើមនុស្សនោះពិភពលោកបានបង្កើតហើយឬនៅសម្រាប់ខ្ញុំតើត្រូវចាំត្រង់ណាចាំដល់ពេលណាទៅ
คิดอะไรอยู่น่ะ
เราคิดถึงตอนที่เราขโมยเงินพวกนาย เราไม่น่าทำอย่างนั้นเลยนะ ยังดีนะที่พวกนายอภัยให้ คนเราถ้าไม่มีก็ควรไม่ทำอย่างนั้น
ถ้าทุกคนรู้จักความพอเพียงคงจะดีสินะ โลกในยุคปัจจุบันนี้กำลังวุ่นวาย ว่าไหม เฮ้อ
มีอะไรเหรอเอ็ม
เราพาเพื่อนใหม่มา เรียบตัวปวมาก เฮ้ยหยุดก่อน เดี๋ยวเป็นเขมรก็พูดไทยไม่ได้
เอ็ม งั้นก็ชวนสิงเขานั่งก่อนสิ
เอาคนปวมาจานจาน
แล้วเราทำไงดีล่ะ
เอาอย่างนี้ดีไหม เราช่วยสอนภาษาอังกฤษให้เขาสิไหนๆเราก็เป็นอาเซียนอยู่แล้ว
จะไหวเหรอภาษาอังกฤษเรายังเอาตัวไม่รอดเลย
งั้นเราก็สอนภาษาไทยให้เขาสิ ยังไงก็เป็นเอกลักษณ์ของไทยเราอยู่แล้ว
แต่ภาษาอังกฤษก็จำเป็นนะ
งั้นเราก็ สอนภาษาไทยก่อนแล้วก็สอนภาษาอังกฤษดีไหม
เราจะเริ่มต้นไงล่ะ
เฮ้ย เราคิดออกแล้ว สิงไป สิงไป
เบสไปไหนฮะ
เดี๋ยวก็รู้เองแหละ
เอาเฮ้ยไอ้
ว่าไงอะเบส ก็สบายดีเหมือนกันแล้วนายล่ะ
ก็สบายดี
แล้วนายจะไปไหนเหรอ
เราจะพาสิงห์ไปซื้อหนังสือ
ซื้อหนังสืออะไร
กอไก่
ทำไมล่ะ
สิงห์ก็พูดไทยไม่ได้เขาเป็นเขมรจะได้เอามาสอนเขา
อ๋องั้นเราไปด้วยสิ
ได้
แต่นายต้องไปกับเราก่อนนะ
ไป นายอาจจะฟังไม่เข้าใจแต่นี่คือพ่อหลวงของเราเอง
นี่คือทำนองแห่งความหลังระหว่างเรา ได้ยินเมื่อไร ยิ่งนึกถึงวันเก่า นานนานแค่ไหน แต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ่มอยู่ในใจ เพลงแห่งความรักที่เธอร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใคร ตั้งแต่จากกัน วันนี้เธอเป็นไง
ศักยภาพในการผันน้ำลงในส่วนของทั้งแม่น้ำท่าจีนแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาได้วันละ 20 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะนี่ก็เป็นเหตุผลนะคะทำให้การระบายน้ำ
ยังหนักอยู่ขนาดไหนอย่างไรนะครับท่านผู้ชมฮะ ถ้าย้อนกลับไปอย่างที่ว่าเนี่ยนะเราพูดกันมาก่อนหน้านี้แล้วว่าฝั่งตะวันตก จะช้ากว่าฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานคร
សូមត្រឹមមានមនុស្សម្នាក់ដែលព្រមស្ម័គ្រព្រមរួមចិត្តទោះជាអ្វីមិនកិនសងសុំជាគូ
ได้มาแล้ว
ได้อะไรอ่ะเบส
หนังสือกอไก่กอไก่ เอามาไว้สิวาดอ่าน ออกกันเลย
ไป ไป เอาลูกสบายแล้วกัน
กอเอ๋ยกอไก่
กอเอ๋ยกอไก่
นี่คือทำนองแห่งความหลังระหว่างเรา ได้ยินเมื่อไร ยิ่งนึกถึงวันเก่า นานนานแค่ไหน แต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ่มอยู่ในใจ
อยู่ในเรา ขอขวดของเรา ขอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี
เติมสระอาเป็นกออากา
กอ อากา กอ อากา มานะ มานี ชูใจงั้นสิงจะมาสอนภาษา เขมรให้เพื่อนๆฟังบ้างนะ จำเลียบซัวปัวมะ หมายถึงสวัสดีเพื่อนเพื่อน
จำเลียบตัวปัวมะหมายถึงสวัสดีเพื่อนเพื่อน
หมายถึง ขอบคุณ
องสลันโอนหมายถึงฉันรักเธอ
คนเราต้องไปก่อนแล้วนะ จำเลียบเลียปัวมะลาก่อนทุกคน
สิงห์
คนไข้เป็นอะไรคะ
เปล่าครับ
เดี๋ยวอีก2-3 วันก็กลับบ้านได้แล้วนะคะ
ครับ
สิงเรียบเลียเบส จำเรียบเลียสิง